หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แมนยูสู้ตายสนับสนุนโดย FIFA ONLINE สี่ เกมฟุตบอลออนไลน์ฟรีบน พี ซี และมือถือ มาพร้อมเทศกาลมอบความสุข สนุกทุกสนาม แจกหนักจัดเต็มคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ Candid Cafe ร้านคาเฟ่สุดพิเศษสำหรับทุกคน อร่อยถูกใจทุกเมนูในราคามิตรภาพ ใกล้สนามบินจังหวัดขอนแก่น โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สี่ หก แปด สาม หก สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารคัดเน้นๆทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรดแบบเข้มข้นสำหรับนักสู้ แอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ ท่านไหนต้องการพูดคุยกับผมส่วนตัวและเพื่อนๆแฟนผีแดงกดร่วมกลุ่ม Open Chat ลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นกัน เริ่มกันที่สวีเดนแต่งตั้งพี่เลิฟเป็นกัปตันทีม ถือเป็นข่าวดีของนักเตะภายในสโมสรหลังจากที่ทีมชาติสวีเดนประกาศแต่งตั้งวิกตอร์ ลินเดเลิฟเป็นกัปตันทีมคนใหม่เรียบร้อยกองหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรับปลอกแขนต่อจากอันเดรส การควิส ซึ่งเขาไม่ได้ลงสนามให้ทีมชาติตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ในการแข่งขันยูโรที่ผ่านมาเป็นเซบาสเตียน ลาสันทำหน้าที่นี้สวีเดนเข้าถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายก่อนพ่ายยูเครนตกรอบไป หลังจากนั้นลาสันในวัย สามสิบหก ปีก็ประกาศอำลาทีมชาติไปเมื่อเดือนก่อน รวมกับมิเคเอล ลูสติก และมาคุสเบิร์ก ทำให้ลินเดเลิฟที่รับใช้ชาติมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ก้าวขึ้นมารับหน้าที่นี้แทน จากการยืนยันผ่านโซเชียลมีเดียของสวีเดน ลินเดเลิฟเผยความรู้สึกหลังได้รับตำแหน่งว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง แต่ก็เป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ด้วยเช่นกัน ตอนที่ผมโตขึ้นมาผมฝันเหมือนนักเตะคนอื่นๆ ที่อยากเล่นให้กับทีมชาติสวีเดน ทุกครั้งที่ผมสวมเสื้อน้ำเงินเหลือง ผมรู้สึกภาคภูมิใจมากๆ การได้เป็นตัวแทนของประเทศและสวมปลอกแขน เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับผม พี่เดหวังมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยม ดาบิด เดคาที่อยู่รับใช้สโมสรมาครบ สิบ ปี เผยว่าตอนนี้บรรยากาศในทีมดีมากๆ กับฤดูกาลใหม่สุดสำคัญของพลพรรคผีแดง นายด่านชาวสเปนกลับสู่สโมสรเร็วกว่ากำหนด เพื่อเตรียมพร้อมให้ดีที่สุดในการออกสตาร์ทซีซั่น และเขาจะเป็นมือหนึ่งในเกมแรกของฤดูกาลพบลีดส์ยูไนเต็ดวันเสาร์นี้ เดคาเผยว่าเมื่อลูกสาวผมเกิดมามันเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีให้กับผมเลย ผมมีความสุขมากๆ และอย่างที่บอกฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลสำคัญมากสำหรับเรา ผมกลับมาก่อนกำหนดได้อยู่กับเพื่อนไวขึ้นเป็นเรื่องที่ดี ตอนนี้รู้สึกเยี่ยมจริงๆ ทั้งร่างกายและจิตใจ ทุกคนในทีมเป็นหนึ่งเดียวกันและพร้อมแล้วที่จะสู้ในซีซั่นใหม่ หลังซ้อมเสร็จเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเหล่าบรรดาทีมชุดใหญ่ นัดกันไปร่วมรับประทานอาหารที่ Spinning Field ทุกคนมากันพร้อมเพรียงนำโดยปอป็อกบา บูโน่ แฟร์นันเดส ดาบิด เดคา และนักเตะใหม่อย่างจดอนซานโช ถือเป็นบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมของกองทัพปีศาจแดงอย่างแท้จริงครับ โรเมโรจ่อร่วมทัพกรานาดา หลังหมดสัญญากับแมนยูเต็ดเซกิโอ โรเมโรก็กลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์และเขาก็ตัดสินใจเลือกสโมสรมาอยู่พักหนึ่ง ก่อนใกล้ลงเอยกับกรานาดาทีมดังจากลาลิกาสเปน กรานาดาถือเป็นทีมที่พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆตลอดหลายปีหลัง มีส่วนร่วมกับฟุตบอลยุโรปไปบ้างแล้ว โดยพวกเขาเคยเป็นคู่แข่งปีศาจแดงในรอบ แปด ทีมสุดท้ายศึกยูโรปาลีกเมื่อซีซั่นก่อน คาดว่าการย้ายทีมจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ในเวลาต่อจากนี้ นายด่านวัย สามสิบสี่ ปีย้ายร่วมทัพผีแดงในปี สองพันสิบห้า มีส่วนกับแชมป์รายการใหญ่ครั้งล่าสุดในศึกยูโรปาลีกปี สองพันสิบเจ็ด รายงานระบุว่าเขาได้รับความสนใจจากทั้งบาเลนเซียและเชลซีอยู่ด้วยเช่นกัน เบอร์บาตอฟเชื่อผีมีฤดูกาลที่ดี ดิมิทาเบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าปีศาจแดงแสดงความเห็นเกี่ยวกับฤดูกาลใหม่ของแมนยูไนเต็ด หลังมีการปรับเปลี่ยนหลายอย่างทั้งบรรยากาศภายในทีม ดึงผู้เล่นระดับคุณภาพเข้าสู่สโมสร ทำให้ตนเชื่อมั่นว่ายูไนเต็ดจะมีฤดูกาลที่ดีรออยู่ ผมมีความสุขมากที่พวกเขาจัดราฟาเอลวารานจากเรอัลมาดริดมาได้ เขาคว้าทั้งแชมป์ฟุตบอลโลกและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก มีความคิดที่จะเป็นผู้ชนะและเล่นได้ยอดเยี่ยมตลอดหลายปีหลัง ผมตั้งตารอดูที่จะเห็นเขาปรับตัวกับทีมอย่างไร รวมทั้งประสานงานกับแฮร์รี่แม็กควายด้วย สำหรับซานโชนั้นเป็นเพื่อนที่ดีกับนักเตะอังกฤษภายในทีมยูไนเต็ดอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งถือเป็นเรื่องดี เมื่อเขาย้ายไปทีมใหม่ หวังว่าเขาจะปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว เรารู้ถึงคุณภาพของเขาเสมอ และเขายังมีโอกาสอีกมากมายที่จะได้เติบโต หวังว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกจะสามารถเติมเต็มเขาได้ ซึ่งเขาจะผลักดันเพื่อนๆภายในทีมให้ดีขึ้นด้วยเช่นกัน อองโตนี่พร้อมยกระดับตัวเองเพื่อมีฟอร์มที่ดีอีกครั้ง อองโตนี่มักเซลหายจากทีมไปตั้งแต่ปลายซีซั่นที่แล้ว หลังประสบปัญหาบาดเจ็บ และไม่ได้มีส่วนร่วมกับสโมสรในเกมนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีก อองโตนี่ได้สัมผัสกับเกมการแข่งขันอีกครั้งลงเล่น สี่สิบห้า นาทีพบเอเวอร์ตัน เขาให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์สโมสรว่าผมรู้สึกดีมาก หลังผ่านไป ห้า เดือน ผมต้องการเวลาอีก สองถึงสาม สัปดาห์กว่าจะฟิตเต็มที่ ผมแฮปปี้มากที่ได้กลับสู่ทีม เกมล่าสุดเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยม หลังได้กลับมาเล่นที่โอลด์ทราฟฟอร์ดอีกครั้ง ฤดูกาลก่อนผมมีอาการบาดเจ็บตรงนู้นทีตรงนี้ที ทำให้ผมโชว์ฟอร์มได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเตรียมตัวอย่างดีที่สุดเพื่อแน่ใจว่าจะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยม และหวังจะหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บ เพื่อให้ร่างกายฟิตปั๋งและมีฤดูกาลที่ดีกับทีม อองโตนี่ยังได้พูดถึงเกมกับลีดส์ในสัปดาห์นี้ด้วยว่ามันเป็นเกมใหญ่ เราทุกคนรู้ดี มันขึ้นอยู่กับเราแล้วที่จะออกสตาร์ทให้ดีด้วยการคว้าชัยชนะ พวกเขาวิ่งแบบไม่มีหมดประกบตัวต่อตัว เป็นหน้าที่ของยูไนเต็ดที่ต้องหาพื้นที่โจมตี และเล่นงานพวกเขา เกมพบลีดส์มักเซลน่าจะได้มีส่วนร่วมกับเกมแน่นอนครับ อยู่ที่จะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรอง โดยคนที่เป็นตัวเลือกเช่นกันคือเมสันกรีนวูด หลังเอดิสันคาวานี่ได้พักผ่อนเพิ่มและกลับมาช้ากว่ากำหนด เอเรล่าจะกลับผีจริงไหม มีกระแสข่าวร้อนแรงเมื่อวานที่ผ่านมาว่าอันเดร เอเรร่าเชื่อมโยงกับการย้ายกลับสู่ถิ่นโอลด์ทราฟฟอร์ดอีกครั้ง ทำให้แฟนๆต่างลุ้นว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่อดัมคราฟตันก็ออกมาดับเทียนความหวังของพลพรรคปีศาจแดงทันที โดยระบุว่ากองกลางชาวสเปน จะไม่ย้ายกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ แม้จะมีการพูดถึงอัตราต่อรองที่จะกลับมาอยู่บ้าง ตัวนักเตะยังมีความสุขกับเปแอสเช และจะมีบทบาทภายในทีมดังแดนน้ำหอมต่อไป ด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็พูดถึงกองกลางอีกหนึ่งดีล อย่างกอลังตังโตริโซว่ายูไนเต็ดไม่ได้ติดต่อไปหานักเตะและบาเยิร์นมิวนิกแต่อย่างใด โดยเขาไม่ใช่เป้าหมายของสโมสรในตอนนี้ อัปเดตการเปิดตัววาราน ราฟาเอล วารานตรวจร่างกายทั้งสอง part และทำ presentation เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว คาดว่าการเปิดตัวในสีเสื้อปีศาจแดงจะเกิดขึ้นในวันพฤหัสบดีจากรายงานของซามูเอล ลัคเคิร์ตสายข่าววงในสโมสร โดยนักข่าวดังยังย้ำอีกว่าเบอร์เสื้อของวารานจะเป็นเบอร์ที่ยังไม่มีใครใส่ เพราะฉะนั้นทางข่าวล่าสุดอาจจะไม่ใช่เบอร์สี่แล้วครับ และมีโอกาสที่เขาจะได้ออกซ้ายบนมานั่งสำรองในเกมพบลีดส์ ขายสองนักเตะเปิดทางมิดฟิลด์ใหม่ แมนยูเต็ดพร้อมที่จะขายนักเตะสองคนในทีมชุดใหญ่ เพื่อเปิดทางให้กับผู้เล่นใหม่อย่างน้อยอีกหนึ่งคนเข้าสู่ทีม มีการพูดถึงอันเดรส เปเรล่าและฟิลโจนส์ที่เป็นตัวเลือกในการปล่อยออกจากสโมสร ตามรายงานจากซามูเอล ลัคเคิร์นักข่าวแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว ยูไนเต็ดต้องการทำแบบนั้นก่อนที่ตลาดจะปิดตัวลง โดยยังมีชื่อของเจสซี่ลินการ์ดรวมอยู่ด้วย แต่หลายฝ่ายมองว่าลินการ์ดยังมีประโยชน์ต่อทีม และอยากให้โอเลกุน่าโซชาเก็บเขาไว้ โดยยูไนเต็ดสนใจที่จะเซ็นสัญญามิดฟิลด์อีกหนึ่งคนในช่วงท้ายตลาด แต่พวกเขาต้องปล่อยผู้เล่นออกไปก่อน ฟาบริซิโอ โรมาโนพูดถึงเอดูอาโด คามาแวงกา นักเตะที่มีข่าวกับหลายทีมชั้นนำ โดยบอกว่าผู้เล่นวัย สิบแปด ปี มีทางเลือกเยอะมากๆ ถ้าเขาต้องการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ ทั้งเรอัลมาดริด บาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิก และหลายสโมสรในอังกฤษ ส่วนรูเบนเนเวสยังไม่มีการพูดถึงเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ แต่โรมาโน่ก็พูดให้แฟนๆ ได้เผื่อใจไปบ้าง เกี่ยวกับดีลฝั่งขาเข้า ยูไนเต็ดมีความสุขกับการได้ซานโชและวารานเข้าสู่ทีม ตอนนี้พวกเขาโฟกัสไปที่การปล่อยผู้เล่นออกจากสโมสร ทุกท่านสามารถติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้หนึ่งช่องทางที่เพจและช่องมาดามแมนยูลิงก์อยู่ใต้วิดีโอครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมบอกแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย